ออฟฟิศมนุษย์เงินเดือน ตอนเดินป่า วันหยุดได้ออกมาเดินเที่ยวป่าสัมผัสธรรมชาติแบบนี้รู้สึกดีจริงๆเลยแฮะ เหนื่อยจัง หาที่นั่งพักดื่มน้ำแถวนี้ก่อนดีกว่า ฮ่า สดชื่นจัง เอ๊ะ นั่นน่ะไข่อะไรน่ะ ทำไมแม่หนูถึงทิ้งหนูไว้ตรงนี้ล่ะลูก ไข่ไว้ตรงพื้นแบบนี้ ถ้างูมาเจอแล้วโดนกินขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย
A few minutes later.
อืม แบบนี้น่าจะปลอดภัยขึ้นนะ เดินทางต่อดีกว่า